ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องต่อ ซี บี เค Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ก็นะครับก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เข้าเรื่องนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับเกม Car Parking Multiplayer นะครับทุกคน เออนะครับผมเป็นไงบ้างครับช่วงนี้ครับผมเกมก็ ไม่ได้อัปเดตมาพักหนึ่งนะครับผมหลังจากที่อัปเดตไปล่าสุดนะครับทุกคน ก็วันนี้เกมอัปเดตอีกแล้วนะครับผมก็เลยมาแจ้งข่าวสารให้ เอฟ ซี ทราบนะครับผม ก็นะครับมาดูกันว่านะครับอัปเดตรอบนี้จะมีอะไรบ้างนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับมีรถอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูว่ามันมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวพี่พาไปดูรถนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับผมที่เข้าใหม่นะครับ เดี๋ยวพี่จะพาเลื่อนไปดูทีละคันทีละคันเลยนะครับทุกคน มาแล้วครับผมคันที่หนึ่งนะครับผมคือรถคลาสสิกนะครับแต่ว่า พี่ไม่รู้จักชื่อรุ่นนะครับมันเป็นรถรุ่นอะไรนะครับเพราะว่าพี่สังเกตแล้วที่พี่เคยบอกว่าแอดมินนะครับเขาชอบรถคลาสสิกนะผมเขาจะเอาแต่รถแบบคลาสสิกเข้ามานะครับ คันนี้ก็ราคา หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับทุกคน ก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับผมก็น้องๆก็กดซื้อกันได้นะครับผมแล้วก็ไปแต่งแต่งดูนะครับ เดี๋ยวพี่จะกดซื้อเลยนะครับทุกคน พี่มีตังค์พอซื้ออยู่นะครับพี่ก็จะซื้อเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าซื้อไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้แต่งนะครับผมก็แต่งค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับทุกคน ในพี่จะพาน้องๆไปดูรถคันใหม่ก่อนนะครับผม เรื่องแต่งไว้ที่หลังนะครับไปแล้วครับกดไปพร้อมๆกันนะครับทุกคน ก็หลังจากที่เลื่อนมาพักหนึ่งนะครับน้องๆพี่ก็จะมาเจออีกคันหนึ่งครับคือเจ้ากระบะคันนี้นะครับทุกคนแต่พี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะครับพี่ก็เดาไม่ถูกพี่ก็ไม่กล้าเดานะครับแต่พี่พูดผิดนะครับผม พี่ไม่มีความรู้เรื่องรถกระบะคลาสสิกสักเท่าไหร่นะครับทุกคน ก็เอาเป็นว่าเป็นรถใหม่อีกคันหนึ่งคันแล้วกันนะครับผมก็รถคันนี้ก็เป็นคันที่สองนะครับถัดมาก็เป็นคันที่สามนะครับอันนี้ก็ไม่รู้จักชื่อรุ่นอีกเหมือนกันนะครับผม ส่วนมากจะเป็นรถคลาสสิกซะมากนะครับผมที่แอดมินเขาเอาเข้ามานะครับผม ใคร รู้ว่ารุ่นอะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมแต่ว่า พี่ไม่รู้จริงๆนะครับ พี่ก็กราบขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมเราไปดูคันถัดไปกันเลยนะครับทุกคน ว่าจะเป็นรถอะไรนะครับ แต่พี่เคยพูดถึงเจ้า เอส สิบสาม อยู่นะครับเฮ้ยทุกคนมาจริงทุกคนที่พี่เคยบอกจำได้ปะที่พี่เคยบอกว่า เอส สิบสาม ต้องมานะครับมาแล้วนะครับ ไม่ผิดหวังครับรอบนี้ครับแอดมินจัดให้นะครับมีชุดแต่งด้วยนะครับประเด็นครับคือมีชุดแต่งด้วยนะครับ รถก็ไม่ได้ไม่ได้แพงนะครับซื้อได้ด้วยเงินเลยครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผม แต่ว่าเรื่องชุดแต่งอาจจะต้องซื้อด้วยทองนะครับผมแต่ว่าพี่ยังไม่แต่งครับเดี๋ยวพี่จะขอแบบผ่านจุดนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูรถกันก่อนนะครับเดี๋ยวเรื่องแต่งไว้ที่หลังนะครับทุกคน นะครับ ถัดไปแบบเราจะได้ไปกันแบบเร็วๆนะครับผม ก็คลิปนี้อาจจะแบบยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันละเอียดนะครับ รายละเอียดต่างๆที่เกมอัปเดตนะครับ แอดมินเขาเพิ่มอะไรเข้ามาใหม่นะครับ รถอยู่ไหนเอ่ย มาแล้วอีกหนึ่งคันนะครับผม เจ้าบูกตินะครับผม นะครับ หางหลังคือกระดกได้ด้วยนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับผม เออนะครับ หางหลังเป็น aerodynamic นะครับผม เวลาแบบรถเบรกนะครับ หางหลังก็จะแบบโผล่ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับทุกคน โอ้โห อย่างเฟี้ยวครับ เท่มากเลยนะทุกคน โอ้โห อีกหนึ่งคันจัดกันได้ครับผม ราคา หนึ่งล้านหกแสนนะครับผม จัดกันได้ครับผม ไม่ต้องใช้ทองซื้อ นี่แหละครับ ที่พี่อยากได้คือเจ้าคันนี้นะครับทุกคน เมื่อกี้พี่เลยก็เลยไม่ซื้อคันนู้นนะครับ พี่ก็เลยจะมาซื้อคันนี้นะครับ คันนี้คือแต่งแล้วนะครับทุกคน คันนู้นไม่ คันนู้นไม่แต่งนะครับ คันนี้จะต้องใช้ทองซื้อนะครับ ในราคา หนึ่งพัน คอยนะครับทุกคน รออะไรครับ ซื้อดิครับ หนึ่งพัน คอยครับ เฟี้ยวขนาดนี้ครับผมบอกเลย โบคู่ด้วยนะครับทุกคน โอ้โห โคตรเท่นะครับผม เป็นรถของอ่าเคนบ็อกนะครับผม ถ้าใครเคยดูดิฟรถจะเป็นเจ้าสำนักเคนบ็อกนะครับ ที่ เขาเพิ่งเสียไปนะครับผม คือรถคันนี้แหละครับผมทุกคน แล้วก็อีกคันหนึ่งก็คือคันนี้ด้วยนะครับผม ถ้าใครเคยดูเขาดิฟรถเนี่ย จะต้องเห็นสองคันนี้นะครับ คือเป็นรถ ดิฟประจำสำนักเขาเลยนะครับผม จะเป็นโบคู่แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่านี้พี่ยังไม่ซื้อโบคู่นะครับ แต่พี่จะซื้อตัวรถไปก่อนนะครับผม แล้วเรื่องซื้อโบคู่ไว้ที่หลังนะครับผม เพราะว่างบประมาณมีน้อยมากนะครับ ตอนนี้ครับผมจะหมดแล้วนะครับ แค่ซื้อรถคันนี้ก็อาจจะหมดไปเลยนะครับ นี่แหละครับผมมาแล้วครับ ซื้อแล้วนะครับ เฟี้ยวแบบนี้มันต้องจัดนะครับทุกคน อย่าลืมไปจัดกันนะครับทุกคน บอกเลยว่าเฟี้ยว ใครชอบดิฟรถเนี่ย กดดาวน์โหลดด้วยนะครับ จะเห็นภายในครับ บอกเลยว่าภายในโคตรเท่นะครับน้องๆดูดิ โอ้โห อย่างหล่อนะครับ หล่อจัดนะครับ คันนี้มีโป่งด้วยนะครับผม โอ้โห ใครที่ได้ครอบครองนี่ก็ ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้เกมยังเป็นเบต้าอยู่นะครับทุกคน ยังไม่ได้แบบเป็นตัวเต็มนะครับผม ก็ใครที่ยังไม่อัปเดตนะครับ ก็ให้รอสักประมาณ สี่ถึงห้า วันก่อนนะครับ แต่ว่าใครที่เข้าร่วมเบต้าก็สามารถทดลองเล่นได้เลยนะครับทุกคน โอเคนะครับ พี่จะพาไปดูรถคันนี้นะครับ ไปดูอ่าห้องแต่งแต่งกันนะครับว่ามีอะไรแต่งหรือเปล่านะครับผม มีเห็นมี ของแต่งอยู่นะครับ มาใหม่นะครับ เราจะกดถัดไปนะครับ อันนี้เขาก็จะแต่งให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน คือ เป็นรถดิฟแหละ คือจะมีถังน้ำมัน มีพัดลมข้างหลังอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะมีสปอตไลท์เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่กดไปนี่ครับ สปอตไลท์ครับ ราคามหาโหดมากนะครับ ถ้าใครชอบก็จัดได้นะครับ แต่ว่าพี่ไม่ซื้อแน่นอนนะครับทุกคน เพราะว่า พี่เหลือ coin แค่หกร้อยนะครับตอนนี้ คือจนแล้วนะครับ ตอนนี้ซื้อรถซื้อรถทั้งหมดสองคันนะครับ ที่เป็นคอยนะครับสองคัน แล้วก็จะเหลือไว้ไปแต่งซินเวีย เอส สิบสาม อีกหนึ่งคันนะครับผม ก็น่าจะหมดพอดีนะครับทุกคน มาดูในส่วนของล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กมันจะมีเพิ่มเข้ามาใหม่หรือเปล่านะครับ แต่พี่คิดว่าไม่น่าจะมีนะครับทุกคน เพราะว่าล้อแม็กก่อนก็เยอะแล้วนะ มันก็ยังเกลื่อนแล้ว แต่พี่คิดว่าซีซั่นหน้าน่าจะมีนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เพิ่มล้อแม็กมาประมาณสามซีซั่นละที่เขาเนี่ยอัปเดตเขาไม่ได้เพิ่มเข้ามาให้นะครับ แต่พี่ว่ารอบหน้าน่าจะมีแต่รอบเนี้ยไม่มีนะครับ เพราะว่าสำหรับแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอต่อการแต่งรถแล้วนะครับ แต่ว่าแบบคันนี้ใส่ล้อนี้คือหล่อมากเลยนะทุกคน จัดเลยแล้วกันครับผมเอาล้อนี้แหละครับ ไอ้เรื่องจัดทรงจัดทรงเราค่อยมาจัดกันทีหลังนะครับผม ตอนนี้เราก็ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรื่องรถเรื่องชุดแต่งอะไรเงี้ย แล้วพี่จะพาไปดูอย่างอื่นกันด้วยนะครับผม นี่นะครับผมมาดูชุดแต่งคันนี้บ้างนะครับ ซินเวีย เอ สิบสาม นะครับผมเดี๋ยวพี่จะลองแต่งให้ดูนะครับว่ามันหล่อขนาดไหนนะครับทุกคน บอกเลยว่า คันนี้ซื้อเลยครับผม เฟี้ยวอยู่แล้วครับผมเดี๋ยวเรื่องทำเครื่องไว้ทีหลังนะครับ เดี๋ยว ขอจัดพวกชุดโป่งก่อนนะครับ ว่าจะออกมาหล่อขนาดไหนนะครับทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เวลาแต่งรถนะครับให้เราลองเลือก อ่าตัวโป่งก่อนนะครับ พอเลือกโป่งเสร็จเนี่ยเราค่อยเราค่อยไปเลือกพวกกันชนหน้าพวกกันชนหลังแล้วก็สปอยเลอร์นะครับผมหรือว่า จี ที Wing นะครับผม นะครับเราจะเห็นว่าถ้าโป่งอันนี้คือมันดูดีแล้วมันใส่ชุดแต่งกับอะไรมันค่อยจะเข้ากันนะครับ ลอง balance ชุดโป่งก่อนนะครับว่าเราต้องดึงล้อมาด้วยนะครับมันจะได้รู้ว่าไอ้ล้อชุดเนี้ยมันพอดีกับโป่งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพี่จะเลือกเป็นโป่งไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมนะครับตัวนี้พี่ดูว่า มันดูเท่ดีนะครับดูมันดูใหญ่ดีดูอวบๆนะครับ พี่ก็จะซื้อเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็มาเลือกข้างๆนะครับผม ว่ามัน match กันไหมนะครับ พอเราได้ข้างๆเสร็จใช่ไหมเราก็จะไปเลือกส่วนอื่นกันนะครับทุกคน ก็จะเป็นส่วนของฝากระโปรงหน้าเนี่ยเนี่ยจะเป็นฝากระโปรงหน้าเจาะนะครับผม แล้วก็จะมาเลือกส่วนของกันชนหน้านะครับทีนี้นะครับ พี่แค่เลือกเป็นอันสุดท้ายนะครับผมมันเข้ากันดีมันมันคือชุดเดียวกันนะครับมันคือชุดแต่งชุดเดียวกันนะครับจะเป็นชุด โป่งเย็บนะครับผมนะครับก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับทุกคน มองกี่ทีก็หล่อนะครับรถรุ่นนี้คือมันหล่อมากเลยนะครับเดี๋ยวทีนี้ก็จะไปจบที่กันชนท้ายนะกันชนหลังนะครับผม พี่ก็จะเอาเป็นอัน สุดท้ายแล้วครับผม มันน่าจะเข้ากันสุดแล้วนะครับน่าจะแบบว่าแมทหรือว่าลงตัวนั่นเองนะครับผม นี่ครับเจ้าอันสุดท้ายเมื่อกี้อันนี้มันดูตลกนะครับปีคอจบที่อันนี้นะครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของหางหลังกันบ้างนะครับ หางหลังพี่จะไม่เอาแบบนี้นะครับ มันเลอะเทอะเกินไปครับพี่จะเอาเป็นอย่างนี้ครับตูดเป็ดนะครับทุกคน มันดูเท่ดีนะครับ ตูดเป็ดมันดูเท่ดีก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ว่าพี่ชอบเป็นแบบตูดเป็ดนะครับมันดูแบบว่า หล่อๆดีนะครับเนี่ยครับยิ่งทำเป็นสีดำยิ่งหล่อนะครับ เข้ากันมากเลยนะครับ เพราะว่าพี่ชอบรถสไตล์แบบรถอวบๆนะครับผมถ้าใส่หางหลังมันก็จะดู มันไม่ค่อยแมทกันสักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราแต่งรถเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาดูจุดนี้นะครับคือเครื่องแต่งกายนะครับทุกคน เขาก็จะเพิ่มหมวกกันน็อกเข้ามาใหม่นะครับเนี่ยครับเป็นหมวกกันน็อกลายเป็นสีอย่างนี้เลยสำหรับ การเป็นนักแข่งนะครับมันต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับทุกคนเนี่ยครับแบบนี้นะครับราคาก็เอาเรื่องนะครับผมสองร้อยคอยนะครับ แล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะครับผมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ก็จะมีชุดแปลกๆนี่ครับอย่างนี้ครับอย่างชุดนี้ครับแปลกๆดีนะครับ ชุดคุณนายนะครับผมชุดนี้ครับผมชุดอยู่บ้านนะครับชุดไปเที่ยวก็ได้นะครับเป็นก็เล่นก็มีกระเป๋าด้วยนะครับ มีกระเป๋าเล็กๆครับน่ารักน่ารักครับพายข้างหลังครับผมแล้วก็กางเกงนะครับทุกคนดูกางเกงกันนะครับก็จะมีกางเกงที่แมทกับเสื้อตัวเมื่อกี้ด้วยนะครับเนี่ยตัวนี้ครับคือชุดเดียวกันนะครับทุกคน แล้วก็รองเท้านะครับก็จะมีรองเท้าอีกแบบแนวแบบใหม่ด้วยนะครับผมแบบนี้นะครับ โอเคนะฮะ ก็จบเรื่องเครื่องแต่งกายไปแล้วนะครับก็เราก็จะออกจากตรงนี้ไปนะครับเราจะไปดูอย่างอื่นกันบ้างนะครับ โอเคครับผมออกไปเลยนะครับผมพี่จะไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าทรัพยากรมีน้อยแล้วครับตอนนี้ มาดูในส่วนนี้กันบ้างครับผมก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพวกเรานะครับเขาก็จะทำเป็นแท็บนี้ขึ้นมาครับสำหรับคนจะเติมนะครับจะเติมหรือว่าจะซื้อรถที่เป็นแบบเติมซื้อเครื่องซื้อล้อซื้อเครื่องแต่งกายแบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือแบบเขาแมทชุดมาให้หมดแล้วนะครับทุกคน ก็จะมีบางชุดที่อยู่ในนั้นไม่มีนะครับแต่ก็ในนี้ในนี้อาจจะมีนะครับผม นะครับก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคน ก็รอบนี้ก็ถือว่า อัปเดตรอบนี้คือครบครบนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราดูพวกนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวพี่จะพาครับ ไปดูแมปกันบ้างนะครับมันนี้มันมีแผนที่ที่เพิ่มเข้าเข้ามาไม่ใช่แผนที่ครับผมขออภัยนะครับผมก็จะเป็นแบบว่าเขาเพิ่มหมู่บ้านนะครับเข้ามาในแมปนะครับผม ก็นะครับตอนนี้พี่ก็เข้ามาในเกมมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็พี่คิดว่าหลายคนก็อาจจะไม่รู้ว่าไอ้ไอ้หมู่บ้านที่พี่ว่าเนี่ยครับมันอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปดูเลยนะครับว่า มันไปทางไหนนะครับน้องๆจะได้ไปถูกนะครับ ก็มาถึงตรงนี้ใช่ไหมก็ให้เราขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ ตามทางมาเลยนะครับทุกคน ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับดูเส้นทางให้ดีนะครับเดี๋ยวมันจะ ไปไม่ถูกนะครับ มาถึงจุดนี้ปุ๊บเป็นแยกใช่ปะให้เราเลี้ยวขวาไปนะครับมันจะเป็นถนนดำแบบนี้นะครับ เข้ามาอีกไม่ไกลนะครับผมขับไปอีกนิดนึงนะครับมันก็จะถึงหมู่บ้านที่พี่พูดถึงนะครับผมเป็นหมู่บ้านใหม่ที่ เขาสร้างขึ้นมานะครับ สวยมากครับพี่ไปลองไปดูมาแล้วนะครับนะครับถึงแล้วครับทุกคน เดี๋ยวพี่จะไม่ได้พาขับวนดูนะครับเพราะว่าหมู่บ้านมันใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะบินโดรนให้ดูนะครับทุกคนโอเคนะครับพี่จะจอดรถก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะบินโดรนให้ดูนะครับว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับ ไปแล้วครับไปดูพร้อมๆกันนะครับทุกคน บอกเลยว่าสวยนะครับอลังการงานสร้างมากเลยนะครับ เกมจอดรถที่ไม่ไม่ใช่เกมจอดรถอีกต่อไปนะครับผมโอ้โหดูดิครับ สวยมากครับผม แผนที่ก็แบบว่าเออเป็นหมู่บ้านที่แบบแยกออกมาอีกต่างหากครับจะอยู่แบบกลางกลางเกาะก็ว่าได้นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีปั๊มน้ำมันมีที่เปลี่ยนยางนะครับผมแล้วก็มีหมู่บ้าน หลายหลังมากเลยนะครับ ก็จะมี บ้านหลังสวยๆกันทั้งนั้นนะครับผมหลังใหญ่ๆเลยนะครับผม ก็จะมีวิวรอบๆเป็นทะเลนะครับทุกคน โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมหลังจากที่พี่พาทัวร์หมู่บ้านใหม่นะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาสอนจูนรถนะครับผมแต่ว่าจะเป็นรถอะไรนะครับ ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับทุกคนที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม แจ้งเตือนก่อนใครที่นี่ที่เดียวนะครับผม ต่อ ซี บี เค Channel นะครับผมก็วันนี้ขอตัวแล้วครับ ขอบคุณครับ